ยาวครับยาว
เฮ็ดเวทีเฮ็ดไงโพด ก็ฮู้อยู่ว่าศิลปินมามื้อนี้
นี่ละเขาว่าศิลปินขับเวที
บัดพวกหลีดว่าสาร เต็มห้างอยู่
อยากกอดอายจากสองนาทีอยากกอดแค่เนี้ยเพราะอายก็มีเจ้าของ ลอยไม้กอดหน่อยนะพ่อหนุ่มเนื้อทองถึงบ่ได้มาครองก็มากอดน้องจากสองนาที กอดโดนโดนน้องยังคนเห็นเพราะน้องมันเป็นคนมาทีหลังของพี่ ถึงมีเมียแล้วน้องก็ยังให้ความภักดีอยากกอดจักสองนาทีได้กอดแค่นี้ดีใจ อยากแบ่ง แบ่งเวลามาหาน้องมา บ่ต้องมาค้างเห็นหน้าน้องก็มี ลอยมาของพันต้องต้องกระทานยอดพายมีแต่งถึงน้องฮักอายอย่างแหงแต่น้องบอกกล้ายังสามีใคร อยากกอดอายจักสองนาทีอยากกอดแค่นี้อายมีเวลาบ้างไหม ถ้าได้กอดพี่แค่สองนาทีก็มีแรงใจ ลอยมาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายจักสองนาที
สองนาทีกับพี่แห้งครับตุ๊กตาบาร์บี้
ยินดีต้อนรับคณะท่านอาจารย์เอนะคะมา
ครับอาจารย์เอจักรพัฒน์นะครับแล้วก็ทีมงานบัลลังก์อิสานนะครับศิลปิน
สวัสดีค่ะ
ผู้บริหารเสียงอิสานคนปัจจุบันนะครับอาจารย์เอจักรพัฒน์
แบ่งเวลามาหาน้องมา บ่ต้องมาค้างเห็นหน้าน้องก็มีแหงลอยมาของเพิ่นต้องต้องกระทานย้อนอายมีแต่งถึงน้องฮักอายอย่างแหงแต่น้องบอกกล้ายังสามีใคร อยากกอดอายจักสองนาทีอยากกอดแค่นี้อายมีเวลาบ้างไหม ถ้าได้กอดพี่แค่สองนาทีก็มีแรงใจ ลอยไม้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายจักสองนาทีลอยไม้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอาย จักสอง สามที ขอบพระคุณตากล้องนะคะพ่อแหลม
ช่องยูทูบเบอร์แหลมทองการแพทย์แหลมทองประเทศไทย
แต่ว่าคนถือว่าถือเจ้าไทยถือคนก็ถือคนตัวนี้
ว่าแหลมกันนุ้ยบอก
เพชรบ้านเพชร
เพชรบ้านแพงด้วยครับผม ส่วนๆเลยครับขนาดว่าสบายได้ดีล่ะนะครับก็มาด้วยใจเนาะน้องตุ๊กตานะครับเพื่อนก็มาฟังสวด